สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะพามาแกะกล่องกันนะครับกับ Cheese Thief ชีสหนูอยู่ไหนนะฮะ ก็ Cheese Thief นะครับก็เป็นบอร์ดเกมที่เพิ่งมาแปลไทยได้ไม่นานนะครับ เล่นได้อายุตั้งแต่8ขวบนะครับแล้วใช้ผู้เล่นประมาณ4ถึง8คนใช้เวลาเล่นแค่10นาทีนะครับ คือผมพูดตรงๆทุกคนครับผมขาดแคลน บอร์ดเกมปาร์ตี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละผมพูดตรงๆนะฮะก็เลยแบบรู้สึกสนใจเกมนี้นะครับ สนใจเพราะว่า art น้องหนูนะฮะแล้วก็เล่นได้8คนเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ค่อนข้างจะน่ารักดีนะครับก็เลยแบบว่าเอามาสักหน่อยเอามาสักหน่อยนะฮะ คลิปนี้ก็ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะครับแต่ว่าผมก็ซื้อผ่านร้าน D-Toy Board Game นะครับซึ่งพี่ก้องก็เป็นร้านขายบอร์ดเกมอยู่นะทุกคนทุกคนก็สามารถไปสั่งได้นะครับผมไม่ได้สปอนเซอร์เลยทุกคนอันนี้ผมซื้อพี่ก้องจริงๆนะครับ อ่ะอันนี้ก็แปลโดย Dice ครับนะครับ Dice ครับ Jolly Tinker นี่คืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ Double Q Game Double Q เลยนะฮะชื่อค่ายบอร์ดเกม โหดไม่สมกับบอร์ดเกมเลยนะครับอ่ะเรามาดูของข้างในกันดีกว่าครับว่า Cheese Thief จะมีอะไรบ้างนะครับผม น่ารักดีนะทุกคนผมชอบนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นคู่มือครับคู่มือ2ภาษาเลยนะครับภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับก็โอเคนะผมว่าเกมน่าจะเล่นไม่ค่อยยากนะครับ เล่นไม่ยากแหละผมมั่นใจนะครับโอ้โหว้าว โอเคนะ มีฟองน้ำชีสมาให้ครับ ซึ่งมีโอกาสดำสูง <laughs> ผมคิดว่าอย่างนั้นนะลูกเต๋าไม้ก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ลูกเต๋าไม้อ๋อเป็นฉลุด้วยนะทุกคนทุกคนเห็นไหมเขาจะฉลุเข้ามาด้วยนิดหนึ่งซึ่งแปลว่าดีครับทอยไปนานๆก็น่าจะไม่กินสีเพราะว่าถ้าเป็นลูกเต๋าไม้เนี่ยเขาจะชอบสกรีนกันพอสกรีนปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ลายมันหายซึ่งแบบนี้ผมว่าโอเคนะก็ใช้ได้นานหน่อยนะครับมีแก้วไม้ครับแก้วไม้ก็เป็นพลาสติกไม่ พลาสติกที่ทำเป็นรูปไม้อะทุกคนนั่นแหละก็ น่ารักดีครับน่ารักดีค่อนข้างจะโอเคนะผมค่อนข้างชอบนะครับแข็งแรงเอาไปใช้กินน้ำจริงได้ด้วยนะครับแต่ว่าคงไม่มีใครอุตริเอาไปทำนะฮะ โอเคนี่มา4ใบ แล้วก็ตรงนี้อีก4ใบ8คนพอดีคนละใบนะครับแล้วมีการ์ดหมดแล้วโอ้โหคุณพระคุณเจ้า ครับ หมดแล้วครับ ครับหมดแล้วทุกคนมีแค่นี้แหละ นี่นะครับกับ Cheese Thief หมดแล้วนะฮะของมีแค่นี้นะทุกคนก็เป็นความเป็นบอร์ดเกมปาร์ตี้เลยครับบอร์ดเกมปาร์ตี้เนี่ยเราจะมีของเยอะมันก็กระไรอยู่นะฮะซึ่งตอนนี้ผมกำลังหารูซีลตรงนี้ไงทุกคน รูซีลตรงนี้นะครับนี่แล้วเราก็กรีดจากตรงนี้นะครับก็จะกรีดง่ายหน่อยอันนี้ซีลมาดีนะครับซีลมาดีเกินไปครับดีเกินก็แกะยากครับ แกะยากมากนะครับ โอเค การ์ดไซส์ werewolf มาตรฐานนะครับ ก็มีหนู มีหนูหลับ หนูง่วง หนูนอน ดากหนู หนูงีบ หนูนอนอีกแล้ว หนูหลับ แล้วก็หนูตายนะครับ ก็ครับ ประมาณนี้นะครับกับ Cheese Thief เก็บลงกล่องไม่พอดีเว้ย อันนี้นี่เขาทำไม่พอดีนะ แล้วก็วางการ์ดเนี่ย อ๋อ ใส่ซองการ์ดได้นะทุกคน เขาเผื่อหลวมซองการ์ดไว้พอดีนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้กับ Cheese Thief ชีสหนูอยู่ไหน ขอบคุณที่ติดตามรับชม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ